อืม ยอมรับได้ว่ากู้เป่ยเฉินเป็นคนที่มีน้ำใจ ถึงแม้ว่าเงินสองล้านจะเป็นเพียงเศษเงินสำหรับเขา อืมอืมคุณน่ารักที่สุดเลย อันไหนดีกว่ากันล่ะ ลายเช็คบนเช็ค หรือสิ่งที่อยู่บนตัวเธอ ดีทั้งหมดเลยละค่ะ โหดร้าย อืม แต่ว่าตรงนั้นคือดีที่สุด ที่ยั่วฉันแบบนี้อยากได้อีกหรือไง เขาจ่ายฉันเป็นเงิน ฉันจ่ายเขาเป็นร่างกาย เหมือนกับฉันเป็นเหมือนผู้หญิงขายตัวพวกนั้น บนโลกนี้ไม่มีข้าวเที่ยงฟรี ในเมื่อเขาให้เงินเธอ เธอก็ควรที่จะทำให้เขามีความสุข อืออือเออ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือผู้ชายที่ฉันขายให้เป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของฉัน ไม่รู้สึกผิดเลยเหรอ เป็นไปได้ยังไง เออ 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 ยิ่งปลดปล่อยตัวเองยิ่งรู้สึกว่าตัวเองถลำลึก ยิ่งเข้าใกล้ไปเรื่อยๆ ลิ้มรสความตายอย่างช้าๆ แบบนี้มันทรมานจริงๆ แต่ทำไมตอนนี้รู้สึกเหมือนหลงรักเขาแล้ว ตีห่วงกรุ๊ป รู้สึกไม่มีแรง ปวดเมื่อยตัวไปหมด เอ๊ะ คุณผู้หญิงคนนั้นนี่ ขอบคุณค่ะ อ่า เธอเหมือนเปลี่ยนชุดใหม่ ไปสืบมาว่าเมื่อเช้าจะไปทำอะไรที่โรงพยาบาล ครับ คุณชายเฉินได้เรื่องแล้วครับ แม่ของคุณเชียนได้รับหัวใจที่เหมาะสมแล้วละครับ ฝ่ายบริจาคของเงินชดเชยล้านห้าแสนบวกกับค่ารักษาก่อนและหลังผ่าตัดต้องใช้เงินประมาณสองล้านครับ คุณชายเฉินโกรธแล้ว เจียนโม่ตอนที่ฉันเลือกเธอมาเป็นภรรยา เธอบอกว่าเธอชอบความฟุ่มเฟือยชอบเงิน และฉันก็เห็นความหิวเงินในดวงตาของเธอ หลังจากนั้นเธอทำหน้าที่ภรรยาได้เป็นอย่างดี ฉันจึงไม่ได้สืบเกี่ยวกับอดีตของเธอ แต่เพราะไม่ได้สืบฉันจึงไม่รู้เรื่องความรักในอดีตของเจียนโม่และจู่จือเซียว และฉันก็ไม่รู้เรื่องแม่ของเธอที่เป็นโรคหัวใจนอนโรงพยาบาลมาสองปีแล้ว บอกทางโรงพยาบาล เออ จ้างเธอให้เธอจัดการเองเถอะ ฉันคิดว่าคุณใจเฉินจะพูดว่าบอกทางโรงพยาบาล ว่าค่าใช้จ่ายของซูโม่นั้นเขาจะเป็นคนรับผิดชอบเอง ไม่คิดเลยว่าฉันจะคิดมากเกินไป อืม นายออกไปได้แล้ว คุณชายเฉินครับ ผู้อำนวยการหลีตอบตกลงนัดแล้วนะครับ คืนนี้หกโมงที่โรงแรมเฟยเตียนต้าครับ โรงแรมเฟนเตียนท่า คุณชายเฉินเชิญฉันมาทานอาหารด้วยตัวเอง คุยได้ทุกเรื่องเพราะที่ห่วงกรุ๊ปสนับสนุน ผู้อำนวยการหลี เมื่อกี้เขาแนะนำว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกเลี้ยงของเขา ตอนนี้พ่อเลี้ยงนี่เป็นที่แพร่หลายจริงๆ ถ้าผู้อำนวยการหลีพูดแบบนั้น ผมก็ขอบคุณแทนลู่หมานด้วย ทำได้ทำได้แน่นอน น่าเสียดายลู่หมานเป็นผู้หญิงที่สวยงามคนหนึ่งเลยนะ แต่วันนี้เธอเป็นผู้หญิงของกู้ป่วยเฉินงั้นคงทำได้แค่เพียงทนต่อไป แม้คู่เป่ยเฉินจะมีอิทธิพลแค่ไหนในเมืองด้วยแต่เพื่อนสนิทของเขาหลายคนก็จัดการได้ยาก ถ้าทำให้เขาไม่พอใจมันจะส่งผลกระทบต่ออาชีพทางการเมืองของฉันอย่างแน่นอน อ่ะจนแก้วเก่ง ความมีน้ำใจของผู้อำนวยการหลีผมกู้เป่ยเฉินจะจดจำไว้ครับ ผู้คนในเมืองด้วยต่างก็รู้ว่าไม่ง่ายเลยที่จะทำให้กู้เป่ยเฉินรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ เกรงใจเกินไปแล้วไว้เจอกันนะ <laughs> มันจะเป็นไปได้หรือที่กู้เป่ยเฉินจะแต่งงานกับเธอ เธอต้องมีวิธีสินะ ไม่คิดเลยว่าเป่ยเฉินจะยอมติดหนี้บุญคุณของผู้อำนวยการหลีเขาแค้นฉันมากจริงๆ ตอนแรกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไร ใครจะรู้ว่าหลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้น มันจะทำให้คนหลงใหลจริงๆ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยทำอะไรหวานซึ้งแต่ทุกครั้งที่ฉันขอความช่วยเหลือที่ไม่มากเกินไป กู้เป่ยเฉินก็จะทำให้ฉันทั้งหมด ถึงแม้ว่าฉันอยากจะได้ผู้ชายแบบนี้ แต่ฉันก็รู้ว่าผู้ชายแบบนี้ ฉันน่ะจะออกนอกหน้าเกินไปไม่ได้ ไปเฉิน คุณดีกับฉันขนาดนี้ฉันจะเข้าใจผิดได้ง่ายๆนะ อืม อืม กู้เป่ยเฉิน แค่ไม่ถึงเลยว่าจะเจอกู้เป่ยเฉินที่นี่ ตอนกลางวันได้รับโทรศัพท์จากซูจุนหลีเชิญให้ฉันมาทานข้าว โมโม่พวกเราเป็นเพื่อนกัน ดังนั้นจึงไม่ควรจะไม่รู้สึกถึงความห่างเหินนะ ฉันปฏิเสธเขาไม่ได้จริงๆ ก็คือคนที่เธอเรียกว่าของเล่นนั่นเหรอ <laughs> ฟุบ นึกไม่ถึงเลย คุณชายเฉินก็งี่เง่าเป็นเหมือนกัน ฟุบ <laughs> เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้หน้าตาคุ้นๆ แต่จำไม่ได้ว่าเคยเจอที่ไหน และผู้หญิงคนนี้อยู่กับคุณชายซู น่าจะไม่ใช่คนธรรมดา แต่ประโยคนั้นของกู้เป่ยเฉินหมายความว่าอะไร หรือเขาก็รู้จักผู้หญิงคนนั้นด้วย คุณชายซานมองว่าคุณจะพอจำได้นะ คนบางคนจะนำพาโชคร้ายมาให้ ดังนั้นควรจะอยู่ห่างๆไว้ ถ้าคุณไม่ทำเช่นนั้น คุณจะต้องได้รับผลนั่นเอง ฉันเกรงว่าคุณจะรับไม่ไหว ขอบคุณที่เตือนผมนะครับ คุณชายเฉิน แต่ผมก็อยากจะเตือนคุณชายเฉินสักหน่อย ถ้าชอบยืนอยู่ข้างแม่น้ำ จะไม่รองเท้าเปียกได้ยังไง บางเรื่องไม่มองให้ชัดเจน สุดท้ายอาจจะต้องเสียใจภายหลัง ใช่เหรอ งั้นผมก็ต้องขอบคุณที่คุณชายซานเตือนผม ไม่ต้องเกรงใจ โมโม่ ฉันไปส่งเธอนะ เออ ผู้หญิงที่มากับคุณชายซูซานสวยจริงๆ คุณคิดว่ายังไงคะเป่ยเฉิน ไม่สวยเท่าคุณหรอก <laughs> ไม่ว่าเขาจะหมายความตามที่เขาพูดหรือเปล่า แต่ผู้ชายคนนี้ยอมที่จะชมฉัน นี่เป็นการบอกว่าสำหรับเขาแล้วฉันไม่เหมือนกับคนอื่น เพราะเจียวซิ่งเป็นหวัดฉันก็เลยต้องมาขับรถแทน อยู่ดีๆวันนี้รู้สึกว่าฉันไม่ค่อยเห็นคุณชายเฉินไปส่งผู้หญิงคนไหนด้วยตัวเอง แน่นอนจากคนตระกูลกู้แล้วก็เหมือนจะมีเพียงเจี้ยนโม่คนเดียว คนคนนี้เหมือนกับจะไม่อยากเข้าใกล้ความรัก แต่ข่าวคราวด้านนอกก็ไม่เคยขาด แต่ที่สำคัญก็คือเขาใส่ใจลู่ม่านคนนี้เป็นพิเศษ เหมือน เหมือนเกินไปแล้ว ปี๊บปี๊บทำไมกันข้างหน้าไม่ขยับล่ะ จะไม่ใช่เพราะฉันรู้จักกู้เป่ยเฉินเกินไป เจ้าคิดว่าลู่หมานคือเธอคนนั้น เป็นแบบนี้นี่เอง นึกถึงตอนที่คุณเจี้ยนโม่ออกไปจากออฟฟิศเมื่อตอนบ่าย ท่าทางดูไม่ค่อยดี นึกแล้วก็เศร้าแทนเธอจริงๆ คุณชายเฉินไม่เคยมีหัวใจ ใจของเขาตายไปตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้ว คฤหาสน์หลานเจอ โมโม่ ฉันสร้างปัญหาให้เธอแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไร ฉันไปก่อนนะ เจียนโม่ วันนี้เธอมีความสุขไหม อะไรคือความสุขและอะไรคือไม่มีความสุขเหรอ ไม่มีใครที่มีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขตลอดเวลาหรอกนะ และก็ไม่สามารถเศร้าใจได้ตลอดเวลาใช่ไหม เธอแค่สร้างหนามของเธอขึ้นมาบนตัวของเธอเหมือนเม่น ด้านหนึ่งก็เพื่อป้องกันตัวเอง อีกด้านก็เพื่อเตรียมพร้อมที่จะโจมตีคนที่เข้ามาใกล้ เธอได้ทันท่วงที ไม่ว่าคนที่จะเข้ามามีเจตนาดีหรือร้าย ทุกคนต่างมีสิทธิ์ที่จะเลือกความสุขให้ตัวเอง ถ้าเธอต้องการก็สามารถ เออ เธอมีสิทธิ์ที่จะตามหาชีวิตที่ดีกว่าให้กับตัวเอง ฉันเข้าใจความหมายของคุณ แต่ฉันไม่มีสิทธิ์แบบที่คุณพูดถึง กู้เป่ยเฉินกับฉันแต่งงานกัน ต่างก็อยากได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ตอนนั้นเขาต้องการภรรยา ฉันต้องการเงินแค่นั้น ใช่ จะเป็นผู้หญิงหน้าเงิน ความจริงแล้วระหว่างฉันกับกู้เป่ยเฉินไปด้วยกันด้วยดี ฉันอยู่ในคฤหาสน์ใส่แบรนด์เนมมีเงินใช้ <laughs> หลายคนคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอย่างว่างเปล่าและเงียบเหงา แต่คุณก็เห็นแล้วว่าชีวิตฉันก็ไม่เลวเลย แต่ว่าเธอไม่มีความสุข เออ ความสุขคืออะไรเหรอ ความหมายคำว่าความสุขนะ เพื่อการใช้ชีวิตเพื่อประวัติค่าเช่าฉันต้องไปอยู่นอกวงแหวนรอบห้าเหรอ ทุกวันต้องออกจากบ้านก่อนเวลา ทำงานสองชั่วโมง จากนั้นกลับบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อย หลังทำงานมาทั้งวัน แบบนั้นเรียกว่าชีวิตที่มีความสุขเหรอ ฉันรู้แค่เพียงว่าเมื่อไม่ต้องพยายามอดทน นั่นเรียกว่ามีความสุข เธอไม่ใช่คนเห็นแก่เงินแบบนั้น เธอพูดถึงตัวเองแบบนี้ เธอไม่เจ็บปวดบ้างเหรอ คุณไม่ใช่ฉัน กรุณาอย่าเอาความคิดของคุณมาใส่บนตัวฉัน โมโม โมโม ฉันไม่ควรบังคับให้คุณเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ เป็นความผิดของฉันเอง จวินหลี ฉันรู้ว่าคุณเรียนจิตวิทยา แต่ แต่ต่อไปอย่าอ่านความรู้สึกของฉันง่ายๆแบบนี้อีก ฉันขอโทษ ช่างเถอะ ฉันรู้ว่าคุณเจตนาดีต่อฉัน ฉันมีเหตุผลที่แต่งงานกับกู้เป่ยเฉิน แต่ยังไงพวกเราก็แต่งงานกันแล้ว ฉันก็ไม่คิดที่จะหย่า ฉันรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ยากเกินไป แต่มันไม่เกี่ยวกับเงิน หืม นี่ควรจะเป็นช่วงเวลาที่หญิงสาวสวยงามที่สุด แต่เธอกลับต้องแกล้งทำเป็นไม่ใส่ใจ เหตุผลอะไรที่ทำให้เธอทิ้งศักดิ์ศรีตัวเองขนาดนี้ ที่ยังเด็กขนาดนี้แต่กลับมีความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ เหตุผลอะไรที่ทำให้เธอเต็มใจยอมรับ โมโม ฉันไม่รู้จะพูดอะไร ปวดใจมาก ทำได้เพียงกอดเธอไว้แบบนี้ อาจจะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้พวกเราเศร้าน้อยลง คุณชายเฉินอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด กลับรถ ค่ะ เขาสองคนยังกอดกันแบบนี้ ฉันกล้าพูดเลยว่าคุณชายเฉินจะต้องให้หยุดรถ และลงไปดึงเจี้ยนโม่ออกมา เขาอาจจะจูบอย่างดูดดื่มต่อหน้าซูจวินหลี แต่ฉันก็ไม่แน่ใจแล้ว อืม นึกแล้วฉันก็ตื่นเต้นขึ้นมา ไม่เห็นคนกลับรถแล้ว หยุด คุณชายเฉิน เธอเห็นคนระหว่างที่กลับออกมาไหม เหมือนจะไม่เห็นนะคะ แต่อาจจะเป็นมุมอับแสงก็ได้ จะพูดแบบนั้นก็มีเหตุผล กระดาษลานเจอเต็มไปด้วยต้นไม้และล้อมรอบด้วยหญ้า และทางเดินก็มีแต่ทางแยกเต็มไปหมด คุณชายเฉินยังจะกลับไปที่บ้านชานไหมคะ เธอกลับไปได้แล้ว คุณชายเฉินคงไม่ได้ชอบเจี้ยนโม่ใช่ไหม คุณชายเฉินกำลังมีความรัก จะจำได้ว่าเซียวจิ้งเคยพูดกับฉัน จะเหมือนเป็นจริงแล้วลูกหมานั่นคืออะไร ถ้าไม่ใช่แล้วที่ทำเหมือนฆาตกรเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ ศักดิ์ศรีของผู้ชายอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยไม่คิดว่าฝนจะตกในตอนเช้า ลืมพกร่มมาด้วย ตัวเปียกไปหมดเลย หนาวจัง รีบไปอาบน้ำแล้วไปทำงานดีกว่า ทำไมเด็กหนุ่มของเธอถึงไม่ให้ร่มเธอสักอันล่ะ เอ๊ะ ฟุบ ทำไมกู้เป่ยเฉินได้อยู่ที่นี่ล่ะ ฉันไม่เห็นรถเขานี่ น่าตลกจริงๆ ฉันนั่งตรงนี้รอผู้หญิงคนนี้มาทั้งคืน ฉันเคยรอใครที่ไหนกันล่ะ และยังรอเธอทั้งคืน เจียนโม เธอนี่เก่งจริงๆนะ เอ๊ะเอ๊ะปัง เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะ ทำไมเด็กหนุ่มของเธอถึงไม่ร่มมาสักอันล่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ฉันต้องอธิบายเขา เฮ้ ทำไมถึงไปไวขนาดนั้น ต้องเป็นเซียวจิ้งขับรถมารับเขาแน่ๆน้อยช่างเถอะรีบไปอาบน้ำแล้วไปทำงานดีกว่า เออไม่นะ เออโอ้ยโทรศัพท์กุญแจของฉันยังอยู่ในห้อง อืม ตอนวิ่งตามออกมาไม่ได้หยิบมันออกมา ทำไงดี ยิ่งไปกว่านั้นฉันยังใส่รองเท้าแตะอยู่เลย ออกไปแค่แป๊บเดียวก็โดนลมปิดไปแล้ว อืม คนเราจะเจอแต่เรื่องร้ายๆ จะต้องโชคร้ายมากจริงๆ หนาวจัง มันต้องมีทางแก้สิ ปี๊บปี๊บ ขึ้นรถ ฉันอยากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เจียนโม ฉันไม่เคยเห็นภรรยาแบบเธอมาก่อนเลย จะมีเสื้อผ้าใหม่สำหรับสำรอง เธอเอามาใช้เถอะ อืม โห เยอะจัง รีบมากินข้าวเช้าเถอะ นี่เจียนโม มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนคุณหมอหวังบอกว่าแม่ฉันได้สติเล็กน้อย ฉันจึงไปที่โรงพยาบาล คิดไปแล้วก็น่าโกรธจริงๆ ปกติถ้าเขาไม่ไปที่คฤหาสน์หลานเจอเขาจะบอกเธอก่อน ฉันอยู่ที่นั่นทั้งคืน ตอนกลับมาก็เห็นกู้เป่ยเฉินอยู่ที่คฤหาสน์หลานเจอ เมื่อวานเขาอยู่กับลู่หมานแท้ๆใครจะรู้ว่าเขาจะกลับมาโดยไม่บอกกันสักคำล่ะ เฮ้ย เธอพูดเหมือนกับว่าคุณชายเฉินตั้งใจรอเธอทั้งคืน เบาๆหน่อย อาจจะเพิ่งกลับมาเอาของตอนเช้า ตอนนั้นฉันไม่อยู่ แต่ตอนที่ฉันกลับไปก็ไม่เห็นรถเขานะ แปลกใจเหรอ ง่ายมาก เธอก็โทรถามสามีเธอสิ แต่ดูเธอสิ เฮ้ย เธอก็ทำได้แค่นี้แหละ เขาเป็นเจ้านาย ฉันจะทำอะไรได้ น่าอายจริงๆ เมื่อวานฉันใช้ร่างกายแลกกับเงินสองล้านของคู่เป่ยเฉินอยู่เลย แม่ของเธอเป็นไงบ้าง เสี่ยวเย่ หมอบอกว่าตอนนี้มีความหวังว่าการผ่าตัดจะน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี มีโอกาสฟื้นขึ้นมามากขึ้น ตั้งแต่รู้จักเจี้ยนโม่เธอต่อสู้อย่างไม่ยอมแพ้ แต่คืนนั้นเปลี่ยนแปลงเธอไปแล้ว ไม่ต้องกังวลนะ แม่ของเธอต้องดีขึ้น อืม ขอบใจนะ ขอเพียงแค่แม่อาการดีขึ้น จะทุกข์ทรมานขนาดนั้น ฉันก็ทนได้ เมื่อคืนถางอยู่โทรหาฉัน ถามเรื่องเธอกับกู้เป่ยเฉิน อืม เธอก็คิดที่จะบอกความจริงกับจูจือเซียว เฮ้ยไม่ได้นอนทั้งคืนง่วงจัง ฉันได้ยินที่ถางยูพูดว่า เรโทรหาเธอแต่เธอไม่รับจากนั้นก็ปิดเครื่อง ตอนนั้นจูจือเซียวอยากทิ้งงานสำคัญแล้วรีบกลับมา แต่เขาก็ไม่ได้กลับนี่ ไม่มีใครรู้ว่าตอนนั้นที่ฉันทิ้งเขาไป แต่ฉันก็หวังว่าในตอนที่ฉันไม่มีใคร ฉันจะหันไปเห็นเขาอยู่ตรงนั้น เขารีบมากอดฉันไว้แน่น และบอกฉันว่ามีเขาอยู่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ น่าเสียดาย มันไม่เกิดขึ้น จะไม่ใช่คนเพ้อฝัน แต่ตอนนั้นฉันฝันจริงๆ เพียงแค่คนที่โผล่กลับมาไม่ใช่จูจือเซียว แต่เป็นผู้ชายที่ชื่อกู้เป่ยเฉิน จูจือเซียวเขาเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางไปสนามบินนะ เอ๊ะ ดังนั้นตอนท้ายก็จึงไม่ได้กลับมา เธอหมายความว่าอะไร หมายความตามที่พูด ฉันไม่ได้ถามรายละเอียด ยังไงซะตอนนี้จูจือเซียวก็สบายดี ไม่ใช่หรอ เจียนโม่เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเธอนะ แต่ก็ไม่ยุติธรรมกับเขานะ ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ ถ้าตอนนี้ฉันรักจูจือเซียว คนที่จะเป็นทุกข์ก็คือเขา ถึงแม้เป่ยเฉินจะไม่สนใจก็ตาม ตระกูลของพวกเขาจะเสียศักดิ์ศรีไม่ได้ กู้ซือจะยอมให้ผู้หญิงของน้องชายตัวเองมาเป็นแฟนของลูกชายไหม ถึงแม้ว่าจะมีคนรู้ว่าฉันเป็นคุณนายกู้ แต่ก็ไม่กี่คน เฮ้ย ตอนนี้ไม่มีทางหันกลับแล้ว ถ้าฉันไม่สามารถรับมือได้ไม่รู้ว่าจู่ๆเธอจะเจ็บปวดไหม แต่ฉันรู้ว่าเจี้ยนโม่ต้องเจ็บปวดแน่ๆ ที่รักโทรศัพท์กับกุญแจของเธอก็ลืมไว้ข้างในบ้าน งั้นวันนี้เลิกงานแล้วไปไหน หรือว่ามาหาฉัน ค่อยว่ากันอีกที ไม่งั้นฉันให้คุณชายเฉินไปรอเปิดประตูให้ฉัน หืม <laughs> ถ้าเข้าไปรอเปิดประตูให้เธอ ฉันจะเลี้ยงข้าวเธอมื้อใหญ่เลย ได้ได้ได้เธอบ้าไปแล้ว ใช่ฉันฝันกลางวันอีกแล้ว เราเปิดประตูให้ฉันเขาไม่ปิดประตูกระแทกหน้าฉันก็ดีแค่ไหนแล้ว เฮ้ยง่วงจัง เจียนโม เซียงยูชนะการออกแบบภายในออกคอนเสิร์ตครั้งนี้ ในสายงานนี้จะเป็นมือดีของเซียงยูจริงๆ <laughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ตี้วงครุปโทรบอกว่ายอมรับให้กับงานออกแบบของเสี่ยวหนู เออทำได้ดีเจียนโม อะไรนะไม่ได้ฟังเลย พี่โมเรากำลังพูดถึงฮอคอนเสิร์ตของซูจุนหลี และตี้หวังยอมรับแบบของพวกเรา เออหมายความว่าอะไร เจียนโมวันนี้ท่าทางดูไม่ค่อยดีเลยนะ เมื่อเช้าเปียกฝนรู้สึกไม่ค่อยสบาย เธอต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะ ขอบคุณค่ะบอส ในส่วนที่บอกว่าตี้หวังกรุ๊ปยอมรับแบบหมายความว่าอะไรล่ะคะ เธอไม่ได้เข้าไปคุยแล้วเหรอ ที่ฉันได้ยินมาเหมือนกับว่าคุณชายเฉินตอบแทนความเป็นเพื่อนของเธอ เมื่อคืนหรืออะไรเนี่ยแหละจึงให้โอกาส หรือจะเป็นเรื่องที่ส่งงานเที่ยงให้เมื่อวานแล้วก็ยังมีบริการถึงตัว หรือว่าเป็นเรื่องที่เธอไม่ได้กลับบ้านมาทั้งคืน